เอามื้อนี้นะคะ พี่น้องคะครูวิไลสิมาเอามันไปเทศซิมค่ะ พี่น้องคะมาเบิ่งน้ำกันค่ะ มาเอาหัวเงานี่ไปนะคะ อ่าโคดลงมาลูกโคดลงมา อ่าไปทายทั้งนั้นให้เห็นมันเด้อให้เห็นมัน เบิ่งค่ะมารุ่นเงานี่มารุ่นเงานี่นะคะเบิ่งเขาสิดึงเครือเพิ่นออกเด้อ มาเบิ่งมันมารุ่นเงานี่ค่ะ เงานี่หัวกับบ่งามปานอ่าเครือกับบ่งามปานใดค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ เขาสิอยู่ลักษณะเขาอยู่สิอยู่แนวนี่ค่ะ นี่ดินทรายผงผงๆนะคะมาเบิ่งเงานี่เด้อสิมีจักหัว อ้าวอันนี้เป็นหัวหลักเขานะคะ หัวที่สอง หัวที่สาม หัวที่สี่ หัวที่ห้า หัวที่หกค่ะ มีเจ็ดหัวค่ะ อ้าวเป็นใส่จิ้ว นะคะ ใส่จิ้วแล้วก็ใส่กลางค่ะ นี่เงานี้มีเจ็ดหัวนะคะ เดี๋ยวครูวิไลจะเอาไปเทศนะคะ แล้วก็ จะรีวิวรสชาติให้เบิ่งค่ะ